จังหวัดสมุทรสงครามหรือที่คนจะรู้จักในชื่อของเมืองแม่กลองนะครับเป็นเมืองที่ มีความผูกพันกับสายน้ำและธรรมชาติเราเป็นจังหวัดที่มีคลองมากที่สุดในประเทศไทยเรามีแม่กลองเป็นแม่น้ำสายหลักแล้วก็มีคลองเนี่ยอีกสามร้อยหกสิบหกคลอง แล้วก็มีลำประโดงเนี่ยแยกย่อยจากคลองไปอีกประมาณ สองพัน ลำประโดง เพราะฉะนั้นพื้นที่สมุทรสงครามจึงมีความอุดมสมบูรณ์มากที่สำคัญก็เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นเมืองพระราชสมภพของล้นเกล้ารัชกาลที่สอง ทำให้สมุทรสงครามของเราเนี่ยมีศักยภาพในการพัฒนาทั้งด้านการเกษตรการประมงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับก็เป็น จังหวัดที่มีอัตลักษณ์พิเศษนะครับก็คือว่าเป็นเมืองสามน้ำนะครับก็คือมีระบบนิเวศแบบน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มนะครับเป็นเมืองสามนาก็คือมีนาข้าวนากุ้งนาเกลือแล้วก็มีผลไม้ที่ขึ้นชื่อเนี่ยสามอย่าง ก็คือส้มโอมะพร้าวลิ้นจี่นะครับแล้วก็สมุทรสงครามเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเมืองเล็กเราบริหารจัดการเสมือนมีประชากรกว่าสองล้านคนในรอบปีเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวมาพักเนี่ยกว่าปีละสองล้านคน
เที่ยวฟินๆกับถิ่น จี ไอ มัวรีรอชักช้าไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ชื่นชอบรับประทานลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงคราม ปีนี้สภาพอากาศเป็นใจค่ะ ก็เลยติดออกดอกผลเป็นพวง ดูสิคะสีแดงสะพรั่งเต็มต้นแบบนี้ทำให้สองข้างทางของถนนผลไม้ มีสีสันสวยงามทีเดียวเลยนะคะ แต่ถ้าถามถึงรสชาติแล้วแล้วก็รับรองว่าถูกปากแน่นอนค่ะ
แล้วก็ลิ้นจี่พันค่อมสมุทรสงครามเนี่ยเป็นลิ้นจี่ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นลิ้นจี่ที่มีคุณภาพดีก็เนื่องจากว่ารสชาติเนี่ยมีความหวานนะครับความหวานเนี่ยถ้าวัดเป็นองศาบริกเนี่ย ถึง สิบแปด องศาบริกนะฮะถือว่ามีความหวานมากแล้วก็ในความหวานที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือว่ามีความเปรี้ยวปนอยู่เล็กน้อยนะครับแล้วก็มีรสชาติที่ชัดเจนนะครับด้วยอัตลักษณ์ของสภาพภูมิอากาศของที่สมุทรสงครามนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุนะครับเป็นดินที่มีฟอสฟอรัสมีโพแทสเซียมสูงนะครับแล้วก็มีน้ำที่เป็นน้ำกร่อยมีน้ำจืดเป็นบางช่วงเนี่ยเขาเรียกว่ารักกร่อยรักจืดก็เลยทำให้ คุณภาพของลิ้นจี่เนี่ยมีรสชาติที่แตกต่างจากที่อื่น เนื่องจากลิ้นจี่เนี่ยเป็นสินค้า จี ไอ นะครับคราวนี้ก็เราสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญคือว่าให้เกษตรกรเนี่ยเขาได้รับรู้ถึงความสำคัญของการเป็นสินค้า จี ไอ และรักษาคุณภาพตั้งแต่การผลิตขึ้นมานะครับเราก็จะมีคณะทำงานที่คอยให้ความรู้ความเข้าใจเพื่อให้ คุณภาพของลิ้นจี่ที่เป็นสินค้า จี ไอ ของเราเนี่ยได้มาตรฐานตามที่กำหนดไว้ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับทางผู้ที่มาบริโภคได้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะกินลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามสวนไหนๆมาตรฐานก็ไม่แตกต่างกัน แล้วก็จะมีความสุขกับทุกคำที่กินลิ้นจี่สมุทรสงครามครับ
การปลูกลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามปัจจุบันมีพื้นที่ปลูกคงเหลือประมาณ ห้าพันสองร้อย ไร่นะครับ เกษตรกรก็ประมาณพันกว่ารายนะครับ ซึ่งลดลงจาก ช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าลิ้นจี่ค่อมนั้น ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการติดผลนะครับ ซึ่งบางบางปีก็ไม่ออกดอก บางปีก็ออกดอก มันขึ้นอยู่กับอากาศ ต้องให้มีความเย็นอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศาติดต่อกันไม่น้อยกว่า ร้อย ชั่วโมงนะครับ ลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามค่อยจะ ออกดอกนะครับถึงแม้ว่าออกดอกแล้วนะครับ ถ้าช่วงที่ดอกบาน ถ้าสภาพภูมิ อากาศนะครับ ถ้าเป็นน้ำค้างจัดนะครับ ไม่มีลมนะครับ ก็จะทำให้ ลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามไม่ติดลูกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่โชคดีของพี่น้องเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม นะครับ ผลผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับ เราคาดว่าปีนี้จะมีผลผลิตออกสู่ตลาดประมาณ สามพันห้าร้อย ตัน ซึ่งผลผลิตของเราก็จะออกตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับ แล้วก็จะไปหมดประมาณกลางเดือนพฤษภาคม จุดเด่นที่สุดก็คือว่าเนื้อนะครับไม่แฉะนะครับ เนื้อจะแห้งนะครับ แกะออกมาจะไม่มีน้ำเปื้อนมือนะครับ รสชาติดีมากนะครับ
เอ่ออย่างที่เห็นลิ้นจี่ที่สวนนะคะ อายุนะคะไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ปีนะคะ ลักษณะต้นนะคะ ดูจากความสมบูรณ์ของต้นเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาตรงนี้ต้นเคยใหญ่นะคะ แต่ว่าที่เราบริหารจัดการก็คือเราจะทำสาวให้กับต้นลิ้นจี่นะคะ คือมีการตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งทรงพุ่มลงมา การที่เราทำตรงนั้นเนี่ยเราจะได้ประโยชน์หลายๆอย่าง ในเรื่องของแรงงานนะคะ ปกติเนี่ยแรงงานที่จะใช้ขึ้นต้นลิ้นจี่เนี่ย ยิ่งนับวันยิ่งจะขาดแคลนแรงงาน เนื่องจากว่าคนเก่าๆที่เคยเก็บลิ้นจี่ได้นะคะ มีอายุมากขึ้นนะคะ เด็กรุ่นใหม่ก็หักลิ้นจี่ไม่เป็น เพราะฉะนั้นเราก็หาวิธี มาทำอย่างไรก็ได้ให้เราเก็บลิ้นจี่ให้ได้เยอะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือ หลังจากที่เราทำสาวแล้วเนี่ย ผลผลิตของลูกลิ้นจี่เนี่ยจะมีคุณภาพที่ ลูกโตลูกสวยขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าการส่งอาหารจากต้นนะคะ ขึ้นไปเลี้ยงเนี่ยคือมันใช้ระยะทางที่ไม่ไม่สูงมากเกินไปนะคะทำให้ผลของเขาเนี่ยได้รับอาหารสม่ำเสมอ จะทำให้ลูกใหญ่แล้วก็มีสีสันที่สดใสมากขึ้น ตัวมาตรฐานของ จี ไอ เนี่ยก็คือตัวหนึ่งที่เป็นมาตรฐานควบคุมในเรื่องราคาได้นะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อนะคะ เขาจะดูว่าของเราเนี่ยมีกระบวนการผลิตไง เราจะมีสตอรี่นะคะทำอยู่ใน กล่องบรรจุภัณฑ์นะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยเขาก็จะดูเรื่องราวในกล่องตรงนี้ได้ว่าของเราเนี่ยมีกระบวนการผลิตอย่างไรนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาดูในสวนได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเปิดให้คนที่เข้ามาซื้อคนที่เข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินชมเดินถ่ายรูปในสวนได้นะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่เข้ามานะคะ ซื้อแล้วก็มาชมกินลิ้นจี่เนี่ยนะคะ สามารถเข้ามาในสวนนะคะ แล้วก็ เดินเข้าไป ดูในสวนได้นะคะ แล้วก็จะดูธรรมชาติดูต้นลิ้นจี่นะคะ ซึ่งลิ้นจี่ของเราเนี่ยสามารถเก็บชิมได้นะคะ ก่อนที่จะซื้อนะคะ ดูสิคะ ลูกลิ้นจี่ของเราลูกใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็ สังเกตว่าถ้าเกิดว่าเขาแก่พร้อมทานเนี่ยสีสันเขาจะออกเป็นสีเข้มแล้วนะคะเราสามารถเก็บทานได้เลยนะคะ ดูสิคะ เนื้อจะแห้งนะคะ แล้วก็จะมีเปลือกออกร่องชาตินะคะ คือสีชมพูนิดๆนะคะ
ถ้าอากาศได้เขาก็จะออกดอกแต่ช่วงที่ก่อนจะออกดอกนะครับเราต้องดูแลรักษาต้นแต่งทรงพุ่มเตรียมความพร้อมของต้นให้สมบูรณ์ ในช่วงตั้งแต่เดือนตุลา ตุลาพฤศจิกาเรื่อยไปนะครับพอเข้าไปพฤศจิกาเขาก็จะเริ่มออกดอก แต่ถ้าอากาศเขาล่าก็คงจะไม่เกินมกราทำให้เกษตรกรเนี่ยชื่นใจ ก็การดูแลก็คงจะเราก็จะเน้นทางทางด้านดินนะครับก็คือเรื่องการใส่ปุ๋ย ส่วนมากผมก็จะใช้พวกปุ๋ยที่เราทำขึ้นมาเองเป็นปุ๋ยจาก ใบไม้จากสวะในคลองขึ้นมาหมักเพื่อจะให้ผลผลิตของเราเนี่ย ได้รับคำว่า จี ไอ คือตัวบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สิ่งหลักๆเลยก็คือการรักษาธรรมชาติ นะฮะที่เป็นตัวแปรเป็นตัวให้ ให้ผลผลิตให้ให้รสชาติที่โดดเด่นให้รสชาติที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าอันนี้นะคือค่อมสมุทรสงคราม
ลิ้นจี่ไม่ต้องทำอะไรมากคือลิ้นจี่เป็นไม้ที่ไม่ชอบดูแล พอหักแล้วทิ้งเลย ฮะแล้วเวลาตอน ออกดอกหรือว่าติดเป็นเมล็ด เราค่อยมาบำรุงเพื่อให้ลิ้นจี่น่ะ อร่อยลิ้นจี่ที่ฝาด มันมีหลายปัจจัยคือหนึ่งตอนที่ออกดอกและติดเมล็ดแล้วอะเราไม่ให้ปุ๋ย แล้วเราไม่ให้ปุ๋ยให้พอ พอเวลา มันแก่เต็มวัยลิ้นจี่ลูกมันจะยาว คือลูกมันจะไม่กลม ฮะแล้วลิ้นจี่ก็จะฝาดถ้าลิ้นจี่กลมอ่ะจะลิ้นจี่จะหวานและกรอบถ้าลิ้นจี่ลูกมันยาวมันจะฝาดแล้วก็จะแก่ก่อนกำก่อนกำหนดดำ คือของจังหวัดสมุทรสงครามนะลิ้นจี่อ่ะเนื้อจะแห้ง แล้วก็ กรอบ เราจะทานตรงไหนก็แล้วแต่นะครับจะทานในเบนซ์หรือว่า บี เอ็ม หรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะไม่เลอะ แต่ถ้าเกิดเราเป็นลิ้นจี่ของจังหวัดอื่นน่ะเราแกะมาเนี่ยเราจะเลอะมือมีน้ำเยิ้มแต่ของจังหวัดสมุทรสงครามของเราเนี่ยแห้งกรอบอร่อย
การปีนพระองค์หรือบันไดพาดกิ่งปีนขึ้นไปเก็บผลผลิตบนต้นลิ้นจี่จะต้องอาศัยความชำนาญในแบบฉบับของลูกหลานชาวสวนนะคะ ซึ่งจะต้องผ่านการฝึกฝนกันมาเป็นอย่างดี เมื่อเก็บผลผลิตที่แก่พอเหมาะได้แล้วก็จะทำการคัดผลที่สมบูรณ์ แยกขนาดตัดแต่งมัดเป็นช่อผลน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม จากนั้นบรรจุลงกล่องพร้อมจะส่งตามออเดอร์ทันที เพื่อคงความสดใหม่ของลิ้นจี่เมื่อไปถึงผู้บริโภคภายในหนึ่งวันค่ะ
ลิ้นจี่เพิ่งจะได้ที่คือลิ้นจี่ที่ได้ที่จะต้องเป็นสีนี้เห็นไหมครับ จะไม่มีลิ้นจี่ขาวคือขาวสีขาวคือแดงขาวลิ้นจี่จะต้องเป็นสีเข้มพรุ่งนี้ถึงลูกค้าสีจะเข้มพอดีและหวานเจี๊ยบครับ อันนี้หนึ่งโลนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ว่า หัวหน้าจะช่างเราจะได้หนึ่งโลไหมครับ ฮะ ทานลิ้นจี่ <laughs> ดียังไงก็อิ่มครับอร่อยครับเพราะว่านานๆน่ะ เราจะมีลิ้นจี่ทานสักทีถ้าเกิดว่าการหนาวไม่ได้ร้อยยี่สิบชั่วโมงติดต่อกันลิ้นจี่ค่อมอ่ะ จะไม่ออกดอกเลยครับปีนี้มันหนาวมันหนาวมากหนาวน้อยก็ทำให้ลิ้นจี่อ่ะเกิดการมีไหลไหลไหลปูนฮะมันถึงได้มาตกอยู่ปลายปลายเมษาปกติลิ้นจี่น่าจะหมดแล้วครับจะไม่ได้ทานแล้วปีนี้ มียันวันที่ยี่สิบห้า พฤษภาเลยครับ
การที่เกษตรกรที่จะสมัครขอ จี ไอ นะครับเมื่อทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับสำนักงานเกษตรอำเภอประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรได้มาสมัครเพื่อขอ จี ไอ นะครับสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดก็จะเชิญนะครับผู้ที่สมัครมาอบรมให้ความรู้นะครับในการที่จะ ทำยังไงจะให้ผลผลิตของลิ้นจี่มีคุณภาพนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับการใช้สารต่างๆนะครับเราก็จะมีการพัฒนาคุณภาพอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรก่อนจากนั้นนะครับก็จะมีคณะ กรรมการนะครับคณะทำงานเนี่ยออกมาตรวจสวนนะครับว่าเกษตรกรผลิตตามนั้นหรือเปล่านะครับแล้วก็สิ่งสิ่งหนึ่งที่สวนลิ้นจี่ทุกสวนที่จะได้ จี ไอ ก็คือจะต้อง ขอ จี เอ พี จากกรมวิชาการนะครับก็ต้องทำมี จี เอ พี ด้วยนะครับถึงจะได้ จี ไอ นะครับ
การทำมาตรฐานนะคะ จี ไอ นะคะ จะเป็นมาตรฐานที่ไม่ใช่ทำแล้วอยู่ได้ตลอดไปนะคะ จะมีการต่ออายุทุก สอง ปีนะคะ ในในส่วนของตัวสวนบินเองเนี่ยนะคะ เรื่องมาตรฐานค่อนข้างจะสำคัญนะคะ เพราะตัวเราเองเนี่ยได้ผ่านกระบวนการเรียนรู้แล้วก็อบรมในเรื่องของมาตรฐานมาค่อนข้างเยอะนะคะ จี ไอ ก็คือหนึ่งในมาตรฐานที่เราทำนะคะ เป็นทีมแรกๆของจังหวัดนะคะ ที่เข้ามาดำเนินงานเรื่องดำเนินการทำเรื่อง จี ไอ แล้วก็ขอใช้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ จากจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะดูแลแล้วก็พยายามต่ออายุอยู่ทุกทุกรอบที่ ตัวใบรับรองตรงนี้หมดอายุค่ะ
มันเป็นไม้หน้าตานะครับ ถือว่าลิ้นจี่เนี่ยลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามเนี่ยเป็นไม้หน้าตาของจังหวัดเลย แล้วก็อยู่ในคำขวัญนะครับ
ลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ หมายถึงลิ้นจี่พันค่อมหรือหอมลำเจียก จะมีรูปร่างกลม รูปไข่หรือรูปหัวใจ เมล็ดทรงยาว เปลือกจะมีหนามตั้งหรือหนามแหลม ห่างกันเสมอทั้งลูกไม่เป็นกระจุก หนังตึงหรือเปลือกหนังบางตึง เมื่ออยู่บนต้นจะมีสีแดงเข้ม แต่ว่าถ้าเก็บแล้วจะมีสีคล้ายน้ำหมากเนื้อเต่งหรือเนื้อหนากรอบ สีขาวอมชมพูเรื่อ จุดเด่นที่สำคัญนะคะ ก็คือเนื้อแห้งไม่แฉะ รสชาติหวาน หรือหวานอมฝาด และมีกลิ่นหอมค่ะ สำหรับพื้นที่ปลูกนะคะ ก็ได้แก่ตำบลบางขันแตก อำเภอเมือง อัมพวา และบางคนทีของจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ผลผลิตในช่วงนี้นะคะออกสู่ตลาดมากปีนี้ออกประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าตันนะคะซึ่งในที่ผ่านมานะคะซึ่งออกในช่วงในปลายเดือนมีนาจนถึงเมษายนนี้เกษตรกรมีความปลื้มมากเพราะสามารถขายผลผลิตออกไปตอนนี้งบเงินที่ได้จากเกษตรกรที่ได้จริงๆอยู่ประมาณสามร้อยกว่าล้านบาทแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็ลิ้นจี่ปีนี้ราคาดีค่ะราคาอยู่ในช่วงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลนะคะทางพาณิชย์จังหวัดของเรานะคะก็มีการกระตุ้นด้วยการประชาสัมพันธ์นะคะขายค่ะขายสินค้าลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามเนี้ยผ่านทางออนไลน์นะคะแล้วก็ร่วมกับไปรษณีย์ไทยเรานะคะในการที่ขนส่งสินค้าไปถึงมือผู้บริโภคนะคะ ค่ะและในขณะเดียวกันเรามีการจัดเทศกาลลิ้นจี่นะคะโดยเราจัดที่ในสวนเพื่อให้ประชาชนมาชิมรสลิ้นจี่ถึงต้นนะคะพร้อมกับชมบรรยากาศของชาวสวนวิถีชีวิตของชาวสวนนะคะซึ่งก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ทั้งผู้ที่เข้ามาเยือนของเรามีความสดชื่นทั้งที่ในสวนบรรยากาศในสวนและก็รสชาติที่หวานนะคะ ลิ้นจี่เป็น จี ไอ นะคะมันเป็นภูมิปัญญานะคะเนื่องจากลิ้นจี่ถ้าท่านเดินเข้ามาเมื่อกี้จะมีลิ้นจี่สวนไอสวนสองร้อยปีนะคะเป็นสองร้อยปีนั่นก็หมายถึงว่าลิ้นจี่ค่อมอ่ะต้นแรกจะปลูกที่อัมพวาเพราะนั้นเราก็จะรณรงค์ให้ทุก เกษตรกรทุกคนนะคะภูมิใจว่าลิ้นจี่ของเรารสชาติต่างกับที่อื่นและอนุรักษ์ไว้ไม่ให้มีการตัดนะคะก็แต่รักษาคุณภาพให้คงที่ตั้งแต่การผลิตจนถึงการช่วงที่ผลผลิตออกมาที่สู่ตลาดถึงแม้จะราคาดีขนาดไหนแต่ถ้าลิ้นจี่ยังไม่แก่พอเราก็ทุกคนให้ความร่วมมือโดยการไม่ตัดจำหน่ายค่ะ ลิ้นจี่นะคะลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามนะคะนอกจากเราจะกินสดรสชาติที่หวานนะคะหอมอร่อยแล้วนะคะเรายังสามารถแปรรูปไปเป็นรูปของอาหารคาวหวานได้ด้วยอาหารคาวถ้าเราจะลองและรสชาติอร่อยนั่นคือแกงเขียวหวานเป็ดย่างลิ้นจี่นะคะแล้วก็อาหารหวานนะคะก็จะมีนะคะตะโก้ลิ้นจี่นะคะแล้วก็ของถ้าแบบอากาศร้อนๆเนี้ยอาจจะชอบส้มตำลิ้นจี่ได้ค่ะก็เชิญชวนมารสชาติจะหวานหอมอร่อยนะคะ
ลิ้นจี่ค่อมน้ำเจียกแม่กลองอร่อยมากเลยครับนะหวานไม่ติดเปรี้ยวเลยครับ
ลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามสามารถนำมาเป็นวัตถุดิบในอาหารได้ทั้งคาวและหวาน ซึ่งเกษตรกรรายนี้ก็ได้นำลิ้นจี่ลูกเล็กที่ถูกคัดออกมาทำเป็นลิ้นจี่ลอยแก้วขายกระปุกละ ยี่สิบห้า บาท ขั้นตอนการทำก็แสนจะง่ายดายนะคะ เพราะว่าลิ้นจี่มีรสชาติอร่อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพียงแค่ต้มน้ำให้เดือดใส่น้ำตาลทรายลงไป คนให้ละลาย แกะเอาเฉพาะเนื้อลิ้นจี่ใส่ลงไป รอให้เนื้อเต่งลอยขึ้นมา ปิดไฟ พอหายร้อนก็ตักใส่กระปุกนำไปแช่เย็น ส่วนเม็ดและเปลือกนะคะ ก็สามารถนำไปบดหมักทำเป็นปุ๋ย หรือนำมาผสมน้ำไว้ฉีดไล่แมลงได้อีกด้วยค่ะ
ตอนนี้เราก็พยายามปลุกจิตสำนึก เกษตรกรนะครับว่าพยายามรักษาไว้เพราะว่ายังไงมันก็เป็นพืช จี ไอ นะครับเป็นพืชที่เป็นพืช รักของเรานะครับยังไงก็มันเป็นพืชที่คู่กับจังหวัดสมุทรสงครามโดยเฉพาะโดยเฉพาะลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เกษตรกรหลายรายนะครับก็ ไม่ไม่ตัดแล้วตอนนี้ก็มีแต่อนุรักษ์ไว้นะครับอนุรักษ์ คือตอนนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีว่าเดิมลิ้นจี่เราจะปล่อยให้สูงมาก สูงแต่เดี๋ยวนี้เราจะตัด ตัดให้แตกใหม่ก็เพื่อรักษาทรงพุ่มไม่ให้สูงมากนะครับเพราะว่าถ้าทรงพุ่มใหญ่หรือว่าสูงมากมันจะมีปัญหาในเรื่องของคนขึ้นเก็บนะครับคนที่จะขึ้นเก็บตอนนี้เราก็ แนะนำเกษตรกรที่จะตัดให้แตกใหม่นะครับซึ่งทรงพุ่มก็จะไม่สูงเหมือนเดิม
ลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามจะทานสด หรือลอยแก้วก็หวานอร่อย เย้ ลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามอร่อยอร่อย เย้
สมุทรสงครามของเราเนี่ยมีเป้าหมายปลายทางที่จะพัฒนาไปสู่ความเป็นเมืองแห่งความสุข หรือ City of Happiness นะครับบนพื้นฐานของการเป็นเมืองแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองอย่างแท้จริง คนที่รักสุขภาพ รักสิ่งแวดล้อม รักครอบครัว ถ้ามาเที่ยวมาพักสมุทรสงครามจะมีความสุข มีความประทับใจทุกคนครับ ลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามนะครับก็เป็น ช่วงเมษาถึงกลางพฤษภานะครับในขณะนี้ก็เป็นช่วงปลายของลิ้นจี่แล้วนะครับก็จะมีต่อไปจนถึงประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับได้มาเที่ยวชมสวนลิ้นจี่สมุทรสงครามมาชิมนะครับมาสัมผัสวิถีชีวิตชาวสวนลิ้นจี่นะครับแล้วก็มาเลือกซื้อนะครับถูกใจไปแล้วก็ก็ค่อยซื้อนะครับแล้วก็ลิ้นจี่ของสมุทรสงคราม ทุกสวนนะครับปีนี้ได้รับการดูแลอย่างดีแล้วก็มีคุณภาพได้มาตรฐานสมกับเป็นสินค้า จี ไอ นะครับลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามครับ